สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ครั้งนี้ก็มาถึงการเปิดกาชานะ เวลานี้เลยครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆ9นาทีที่แล้วผมนะ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อ9นาทีที่แล้วครับมาตอนบ่ายครึ่งที่สุดมันก็มาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาอ่านข่าวกันก่อนว่ามีอะไรบ้าง ก็อีเวนต์เนาะเอานี้ก่อนเป็นแคมเปญใหม่ที่มันเข้ามาเลยนะฮะก็จะเป็นคริสต์มาสครับผมโอ้โหคริสต์มาสโคตรเจ็บเลยเอาจริงๆนะไอ้พวกกาชาคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยผมค่อนข้างเจ็บไปเยอะครับผมนะเจ็บกับทั้งฮิตโตะเจ็บกันทั้งโกคูไคโยเคนน่ะเจ็บจริงๆครับผมนะแล้ว ที่ผมไปดูมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยพูดว่ากันก็ประมาณนี้ผมนะก็เป็นมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่อ่ะมีแค่ด่านใหม่กับตัวกาชาใหม่เข้ามา ด่านใหม่ในไอกาชาใหม่ครับนะ โกคูเบจิต้าครับนะโกคูเบจิต้าแล้วก็บิลแล้วก็คุริลินตัวใหม่ที่กำลังมาแล้วก็มีปู่เก็บ25เป็น category ใหม่ All Struggle Out ครับผมนะคือทุ่มสุดตัวผมนะ category ทุ่มสุดตัว แล้วก็มีอะไรบ้าง เป็นด่านใหม่ครับด่านใหม่ที่เข้ามาเลยครับผมนะ Warrior Aiming to off the Top ครับผมนะเป็นด่านใหม่ของ2ตัวนี้ โดคัง Ultimate Clash นี่ช่างมันครับไม่มีอะไร อุ๊ย แล้วก็เป็น last battle ของบาดอกอันนี้บาดอกผมแนะนำนะว่ารีบทำไอตัวบาดอกอันนี้ไว้เลยเพราะว่าอนาคตมันมี EZA แน่นอนฮะ EZA ในเซิร์ฟญี่ปุ่นไปแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าให้รีบเก็บไอตัวใหม่ไอตัวลิงยักษ์อ่ะให้ครบไปหมดเลยทั้งเก็บถ้าไม่ตาย10แล้วก็ทั้งอีก5ตัวเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อทำอีก15เป็น15 Super Attack แล้วก็ปลด4เส้นทางทำให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวก็ไปนั่งทำแหละ แล้วก็มีอันนี้ขานเข้ามาที่จะเปิดให้เล่นครับผมนะก็น่าจะเป็นตัวจากกาชานี่แหละครับผมนะเปิดให้เล่นด้าน Universal Saga แล้วก็ ต่างๆครับผมนะที่เกี่ยวกับ ศึกประชันพลังแต่ก็แปลกใจมันไม่ยอมเอา เคลแคลิฟูล่ามา EZA สักทีผมนะมันไม่ยอมเอามาสักทีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวะฮะลุงบันแป๊บ เอาเข้ามาใกล้ก่อนลุงบันไม่เข้าใจเลยทำไมถึงไม่ยอมเอาสองสาวนั้นมา EZA สักทีรอมานานมากเลยยังไม่ได้สักทีอาจจะ part 2ก็ได้มั้งอันนี้มันยังอยู่ใน part แรกอยู่ป่ะลองดูก่อน เราสามารถเช็คใน mission ได้ว่ามันเป็น part 1หรือ part 2ไอ้ย่าไม่มีเลยฮะไม่มีนะเป็น part เดียวล้วนๆเลยโอ้โหเสียดายมากอะที่มันไม่มีเนาะเดี๋ยวเราเช็คก่อนUltimate Clash มาแล้วเดี๋ยวต้องไปนั่งเล่นก็น่าจะเป็นด่านเดิมแล้วมันยังไม่เปลี่ยนด่านมันยังไม่เปลี่ยนด่านครับดูก่อนด่านมันเจอใครบ้างState Info เจอนับป่าเหมือนเดิมครับผมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างไม่ว้าวกับกิจกรรมคริสต์มาสเท่าไหร่เลยนะเอาจริง ไม่รู้นะว่ากิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยอาจจะมีอีกครั้งหรือเปล่าอาจจะมีกลับมาอีกครั้งหรือเปล่าแต่คือนี่ไม่มีแล้วเรามาดูกาชากันครับไม่มีส่วนลดไม่มีอะไรเลยครับผมนะมีแต่ตัว ที่สามารถแลกได้เคลฟลาก็ไม่มี มีนี้ดีหน่อย แต่ว่าผมมีเยอะแล้วตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากได้ แล้วมีอะไรบ้างอะบิลโอเคไม่มีเอามาได้UI เต็มแล้วไม่เอา อันนี้โอเค แต่ก็ไม่ค่อยอยากได้เบจิต้าไม่เอา ไอ้นี่ไม่เอา อันนี้ไม่เอาใหญ่ ไอ้นี่ยิ่งไม่เอาเลยฮะ100%แล้วฮะ แล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ฮะ ตัวที่ผมอยากได้จริงก็แม่งก็มีอยู่ 3 ตัวครับ มีแค่บิลส์ไอ้คุริลินตัวใหม่ แต่จริงก็อยากได้ที่อยากได้มากสุดคือตัวนี้เลยเนาะ ความสามารถเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถมันกันครับผมนะ เป็นตัวสีเหลือง เป็น Category All Out Struggle กับ Joy Force Category คีบวก 3 HP Attack Defense บวก 150 ถือว่าโอเคมากครับผมนะ ที่ผมเคยพูดโพสใน Communication ครับว่ารวมๆแล้วมันเก่งมากนะหลังจากเปลี่ยนร่างAttack Defense บวก 70%เพิ่มพลังโจมตี 7%ต่อคีที่ได้รับ และมีโอกาส ที่จะตีคีที่เข้า 7% แล้วก็คีบวก 2 แล้วก็จะโจมตีการันตีการโจมตีมากสุด 3 ครั้งใน turn นะผมนะ ต่อจำนวนคีสีรุ้งที่ได้รับ ยิ่งก็คือตีได้สูงสุด 3 ครั้งใน turn นั้นนะผมนะ เก็บสีรุ้งก็จะเก็บสีรุ้งได้ 5 ลูกก็ตีได้มากสุด 3 ครั้งนะผมนะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารวมครั้งแรกด้วยหรือเปล่า ถ้ามันไม่รวมครั้งแรกก็จะกลายเป็นตี 4 ครั้งใน turn นะผมนะ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะตีถ้าไม่ตายหรือเปล่า ถือว่าค่อนข้างเก่งเลยเนาะ ความสามารถ Raise Attack กับ Defense 1 turn นะผมนะ แล้วก็ตี Colossal Damage แล้วลด Attack ศัตรูActive Skill ครับผม สามารถใช้ได้ต่อเมื่อถ้าเลือด 50%หรือต่ำกว่านะ เอาไว้แบบช่วงแบบกลางเกมหรือท้ายเกมละ ก็คือคีบวก 24 Attack บวก 70 และลบ Defense 50% 1 turn นะผมนะ ก็คือจะตีแรงมากและใช้คีได้ แต่ว่ามีข้อเสียคือจะเปราะครับผมนะ แต่ว่ามันมีตรงนี้นะ เขาเรียกว่าไง มันมี Super Attack Effect ก็นะ มาปิดจุดอ่อนตรงนี้ไว้ด้วย ถือว่ามันก็โอเค เพราะมันจะ Raise Attack Raise Defense ด้วย ก็คือเอามาหักล้างกันนะผมนะ ประมาณนี้สำหรับคุริลิน เอานี่เลยRepresentative of Universe 7 คีบวก 3 Attack Defense HP Attack Defense บวก 120 เป็นผู้นำรองจาก LR กับไอตัวโกคูครับผมนะ โกคูไคโอเคน ความสามารถคือ มีโอกาส ตี Supreme Damage แล้วก็ลด Attack แล้วก็ stun ศัตรู เอามา combo กับ LR โกคูฟรีเซอร์ได้อย่างดีมากๆเลยครับสองตัวเนี้ยเอามาทำ combo โกคูกับโกคูฟรีเซอร์ได้โคตรดี แล้วก็โอกาสไม่ใช่ดิตรงนี้Attack Defense บวก120 มีโอกาสปานกลางในการหลบศัตรูรวมถึงทำให้ตายนะหลบการโจมตีได้อะเก่งแล้วเก่งแล้ว แล้วก็ จะบวก แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกัน 80%เมื่อในทีมมีหมายเลข 18 โจมตีใน turn เดียวกัน ถือว่าเอาไป combo กับไอตัว 18 สีเขียวนั้นได้ด้วย ถือว่าโอเคนะ มาดูท่าไม้ตายกันดีกว่า มา โอ้โห Solar Flare ฮึบ ขาวจั๊ว <laughs> มองไม่เห็นเลยต่อไปครับสำหรับโกคูครับมา เราขอดูท่าไม้ตายแรกก่อน Destructo Disc นี่ครับเดินมา เท่จริงเอ้ย อุ้ยสวยอะถือว่าได้ดีเลยก็คือถ้าใครได้ติดตามแบบจริงจังอะนะไม่ได้แบบตามแค่เซิร์ฟเดียวถ้าได้ตามเซิร์ฟก็เคยเห็นท่าไม้ตายมาแล้วมันค่อนข้างสวยเลย ไหนดูท่าไม้ตายนี้สิ เฮ้ยจุ๊บนี่โอ้โหสวยมาก สวยจริง ปึ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยเขาไม่เข้า Final Flash ครับผมนะนี่ฮึบเอ้ยโอ้โหสวยจริงครับผมนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันติด Battle of Wish ปะวะ ถ้าได้นี่น่าจะมีทีมใหม่ให้เราทำนะฮะมีปะวะ ไม่มีครับผมนะไม่มี Battle of Wish แต่ว่า จะเอาเข้าอ๋อเอาเข้า Joy Force ได้ครับผมนะทีมที่จะเอาไปสู้ไปรวมกับ LR Gogeta LR Vegito พวกนั้นอ่ะมันต้องใช้ทีม Full Joy Force ครับผมนะไม่งั้นมันก็ใช้ไม่ได้โอเค มาเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันดีกว่าผมนะเดี๋ยวเราก็ถ้าไม่ได้ก็เปิดเรื่อยๆแหละผมคงไม่เติมมากหรอก เอาจริงถ้าสมมติคุณอยากได้แน่ๆเก็บเหรียญแล้วไปแลก <laughs> นั่นคือสิ่งที่เราควรทำครับตอนนี้เก็บเหรียญแล้วไปแลก โอเคเรามาเปิดกาชานี้กันก่อนครับผมนะ กาชาเฟรนเพื่อขัดดวงไปฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะได้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้ก็ได้นะอาจจะได้ก็ได้นะเอาสักตัว แต่ถ้าจะโชคดีจริงผมว่าผมคงได้ LR โกฮังโกเทนด้วย แม่งชอบมาบ่อยโอ้โหไซยะ3นะไม่เป็นไรไม่น่ามีอะไรมากความ จุ๊บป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 ุ๊บโอ้โหแม่ง LR มาอย่างงี้แม่งไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย ขัดอีกรอบครับ LR มาไม่ได้ LR ดวงมาครับผมโอ้โหวิสมา จริงผมก็ไม่ค่อยมีดวงกับกาชาช่วงหลังเลยนะช่วงนี้ก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะช่วงโกเทนกับไอ้บูเสียไปเยอะมาก ค่อนข้างเจ็บกับตรงนั้นเยอะจริงๆครับผมนะผมเลยรอบนี้ผมเลยเติมแค่รอบเดียวแล้วอีกอย่างมันโปรมันแค่วัน มันก็จกแตกอย่าบอกนะโอ้เรียบร้อยครับผมนะ เรียบร้อยผมนะโอ้โหเรียบร้อยเลยว่ะถือว่าดวงนี้เรากำลังมาว่ะ LR มาดวงดีอะไรกับเฟรนวะ เอาดวงดีๆกับตู้นู้นสิ โอ้โหจบกันครับ จบกันเลยโอ้ตายมานี่มา ขออยู่ตัวเดียวแต่ผมว่าผมไม่น่าได้อะผมไม่อะไรมากแล้วกันผมรู้ว่ายังไงก็ไม่น่าได้อะเอาจริง แต่ก็หวังอยู่แหละแต่ผมก็ได้ไม่เป็นไรได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้อยู่แล้วแหละ มันจะได้อะไรง่ายขนาดนั้นเอ้า give it to me now quick โอ้โหเบจิโต้ผมนะเอ้ยถือว่าเราดวงดีว่ะเราดวงดีครับเราจะมาเลยปะวะเฮ้ยถ้ามันมาเลยนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย มันคงไม่มาง่ายนะหรอกจริง ครั้งครับ โอเค17โอ้โหซาบอน โอ้ผมว่ายังไงก็น่าจะได้หลังตู้ จริงๆ โอ้โหไม่มา โหตัวที่10เลยเหรอ โอ้ว่าแล้วเห็นไหมต้องได้โกเห็นไหมมันคงไม่ได้อะไรง่ายขนาดนั้นหรอก โอ้แต่ได้ของเพียบเลยนะเนี่ยแต่ก็งันๆนะผมนะ เราก็เปิดอีกรอบนึงจะไปเปิดอะไรเล่นๆได้บ้างวะ <laughs> เปิดอะไรเล่นได้บ้างวะเอานี้แล้วนะ single summon single summon โอ้โหคือไม่ค่อยมีดวงกับไอ้พวกนี้เท่าไหร่เลยอะคือ โอ้ยดูดิแล้วแบบมาการันตีตัวสุดท้ายเนี่ยผมอาจจะดูแบบเงียบๆหน่อยนะคือมันไม่ค่อยตื่นเต้นนะคือดีใจไหมที่มันมามันดีใจครับแต่ผมรู้ตัวเองว่าไม่น่าได้อะไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นเอ้ยเดี๋ยวกดอีกครั้งกดอีกครั้งเพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรนะผม ไป มา โอเคครับมาอีกรอบนึง โอ้บิวแม่งมาคนเดียวโอ้โหจบกันเรียบร้อยเฮ้ยสีลุงอาจจะมีหวังอยู่ โอ้โหมาองไซย่าหนึ่งอย่างนี้มึงแม่งเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ วิสโอ้ ยอะไรกันโอ้วิสครับผมโอ้ยบอกแล้วบิวมาคนเดียวก็มีโอกาสเว้ยเรียบร้อยครับผมแล้วเบจิโต้บลูโอ้ยแล้วรู้ไหมที่ผมจะได้คืออะไรโกฮังโกเทนยังไงล่ะใช่ไหมลองดูโกฮังโกเทนเชื่อผมเถอะ โกฮังโกเทนเว้ยมาโกฮังโกเทนกูทำใจแล้ว โอ้อะไรวะ โอ้ อ้าวโอ้ยอะไรวะเนี่ย2 พันตีได้เลย <laughs> โอ้ เราไม่หวังมันจะมาไว้ทุกท่านครับ สองมันติมาเลยว่ะโอ้โหยโอ้ยสองมันติมาเลยว่ะโอ้โหวิสหรือว่ามันการันตีตัวใหม่ใช่ไหมมันการันตีตัวใหม่อยู่แล้วนี่บุวิสอะ โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะบิววิสไม่นึกว่าจะได้เรียบร้อยนะปิดตู้กันอย่างสง่างามครับผมนะสองมันตีได้เลยอ่ะเย็ดเค เอาล่ะครับเดี๋ยว part หน้า จะมาโชว์ skill ให้ดูแล้วกันนะฮะก็มา โอ้ยได้เรียบร้อยกูล็อกเลยเดี๋ยวมันเรียกคืนเดี๋ยวเผื่อเกมบ้างมันเรียกคืนไม่ได้โอ้โหได้เรียบร้อยครับผมนะ ในที่สุดผมก็ได้แล้วผมนะโอ้โหปู่กูไปอีกแล้วโชคดีมากครับเคปปิดตู้ครับผมนะปีนี้ไม่ต้องเปิดอะไรอีกแล้ว แล้วก็ไอ้ กาชา Step Up ผมว่าคงไม่เปิดแล้วผมนะ <laughs> มันไม่ค่อยมีอะไรครับผมนะผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มคลิปกาชา Step Up ก็คงจะไม่มีนะฮะอันนี้ก็ต้องขอบอกกันก่อนว่ากาชา Step Up คงไม่มีคง ไปเปิดกาชาอื่นเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่า ไอ้กาชา Step Up ส่วนใหญ่ผมว่าน่าจะได้ตัวซ้ำอ่ะ <laughs> ตัวละครที่แบบก็คือยังไงก็ต้องเปิด EZA เพราะนั้นใช่ไหมซึ่งพวกนั้นผมก็มีครบทุกตัวแล้วก็เลยไม่ค่อยจะหวังอะไรมากก็ตามนั้นนะผมนะเราได้นี่เป็นที่เรียบร้อยผมนะ ขอดูหน่อยเซ เพื่อความสวยงามผมนะโอ้โหขอจบด้วยภาพนี้กันแล้วกันนะครับผมโอเคงั้นผมขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้มันกับผมทำคลิป Dokkan นี้ต่อไปด้วยโอเคกูไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมไปกดไลค์เพจด้วยนะครับผม